Klarus A สอง Pro ครับ ไฟฉายซูม บีบซูม เอ สอง Pro มีจุดเด่นตรงที่เวลาเราซูม มันจะไม่มีเงาดำ แสงกลมตรงกลาง กลมเข้ม พุ่งเป็นลำ ชัดเจน ใครที่กลัวไฟฉายซูมแล้วจะเกิดเงาดำ โดยเฉพาะขอบด้านข้างจะเกิดเงามืด ถ้าเป็นไฟฉายซูมที่ไม่มีคุณภาพ ส่วนแนวกว้าง สังเกตครับ แสงมันจะค่อยๆนวลกระจายกว้างกว่า จนกระทั่งกว้างแบบนี้เลย ครอบคลุมแนวกว้างได้ มีอะไรอยู่ตรงนั้นไกลๆ ซูมเข้าไป เป็นลำได้ หรือจะเลือกปรับระยะแสง ขนาดแสงตามความต้องการได้ ร้อนช้าครับ เนื่องจากหัวไฟฉายมีขนาด ระบายพื้นที่ระบายความร้อนก็โอเค เทอร์โบนี่ตัวนี้เปิดเทอร์โบอยู่ ได้นานครับ ได้นานหลายนาทีเลย จับอยู่ที่ช่วงหัวไฟฉายยังไม่ร้อนเลย แค่อุ่นๆ มาหน้าซอยกัน ไฟฉาย Klarus เอ สอง ซูม เปิด ไฟฉายจะติดขึ้นที่ความจำแสงล่าสุดครับ อันนี้แสงกว้าง ส่องเดิน สามารถบีบซูมได้ เห็นแมวตัวนั้นไหม เห็นไหมครับ รอบๆแสงไม่มีเงาดำเลย จะปรับระยะแสงก็ได้ เห็นไหมครับ ส่องขึ้นฟ้า ก็เป็นลำชัดเจนดี เหมือนดาบเจได แสงแนวกว้าง มีความจำแสงด้วยนะครับ ตัวนี้ แบตเตอรี่ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ความจุสูง ชาร์จในตัว ยู เอส บี Type C กดปิด ยิงสโตบก็ได้กดค้างปิด